บาร์บีคิวมื้อนี้พี่น้อง บาร์บีคิวเด้อจ้า บาร์บีคิวไม้ใหญ่ๆเสียบเหล็กใหญ่ๆ ปิ้งไฟถ่านจ้ะ นี่หมูปิ้งหมูย่าง หมูปิ้งหมูย่างไม้ใหญ่ๆ อากาศดีปุ๊บก็ต้องเริ่มย่างโลดแล้ว ฉวยโอกาสเนาะ อากาศดีในนี่หมายถึงว่ามันมีแดดนิดนึงนะพี่น้อง แต่บ่ได้หมายความว่ามันนะมันร้อนนะคะ มื้อนี้อากาศยังลบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีนั่งผิงไฟแล้วก็ย่างเนื้อไปนำเนี่ยมันก็โอเคอยู่เดะล่ะจ้ะ เตาอังโลเฮาก็มีแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใช้นางเพราะว่า เอาเฮ็ดไม้ยาวโพด เตาอังโลนางน้อยโพดเนาะ พอดีมีหมูย่างแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดสลัดถาดหนึ่งเนาะจ้ะ สลัดนี่ก็ได้มาฟรีนะจ๊ะพี่น้อง นี่ดูนะคะดูสภาพยังดีอยู่เลยจ้ะ แต่ว่าทางร้านอาหารฝรั่งเศสเพิ่นต้องเคารพกฎเนาะจ้ะ เวลาเพิ่นบอกว่าเออกินได้ฮอดวันที่เท่านั้นเท่านี้ ถึงเวลาปุ๊บมันจะดีหรือมันจะเสียเพิ่นก็ต้องทิ้งนะคะเฮาก็เสียดายเนาะล่ะเนาะ เทลงแล้ว ทีนี้เฮามีสลัดเก่าเฮาเหลือเฮาก็จะผสมลงไป ให้มันมีสีสัน เพราะว่าบ้านนี้มักกินสลัดเฮาต้องมีเตรียมไว้ตลอดนะจ๊ะ เหลืองอ่อยหอยเป็นตาแซ่บบ่บัดนี้พี่น้องสุกแล้วเด้อ นี่บาร์บีคิวบ้านเฮาพร้อมรับประทานได้เลยจ้า ใส่มายองเนสใส่มูตาร์ดใส่นม ไอดาใส่ ketchup นิดหน่อยให้มันออกรสปะแล่มปะแล่มน่ะนะ มันจังบ่เปรี้ยวจี๊ดนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ราดซอสอีก นี่บ่มีหยังยากพี่น้องนี่นะคะ ซอสสลัดเมืองฝรั่งมันต้องออกเปรี้ยวๆเนาะจ้ะ บ้านเฮามันอยากออกหวานๆแม่นบ่ล่ะ ไอดาเคยไปชิมหลายที่อยู่บ้านเฮาเนาะมันอยากออกเป็นหวานๆอยู่นี่มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ เป็นอันว่าสลัดเฮาเรียบร้อยสำหรับคืนนี้ค่ะ เฮาจะปรุงทีละนิดเด้อพี่น้อง ถาดนี้นี่ยังบ่ทันได้ปรุง เวลาไผสิกินเฮาก็จั่งมาปรุง คันซั้นละสลัดมันสลดแล้วมันบ่บ่เป็นตากินหั้นนะ สรุปคือดินเนอร์ของเราก็พร้อมแล้วจ้า เท่านี้พี่น้องบ่ยุ่งยากวุ่นวาย อ้าว โพเชตผลไม้ เชิญจ้ะพี่น้องลงมือกันได้เลย ขนมปัง บาร์บีคิวแล้วก็สลัด พบกันคลิปต่อไปพี่น้องสวัสดีจ้า